ไปดูที่จังหวัดสงขลาค่ะ ก็คือมีชาวสวนไปปลูกมะม่วงน้ำดอกไม้สีทอง และตอนนี้ออเดอร์มาเต็มเลยทีเดียวค่ะ คนอยากจะเข้าไปรับประทานจึงมีการสั่งซื้อจำนวนมาก ตอนนี้เก็บเกี่ยวผลผลิตแทบจะไม่ทัน แต่เขาก็มีการพัฒนาต่อยอดด้วยนะคะ จะเป็นอย่างไรไปดูตัวอย่างการทำรายได้ดีๆแบบนี้ในพิกัดทำกินค่ะ
ประเทศไทยถือเป็นอู่ข้าวอู่น้ำที่อุดมสมบูรณ์ มีความเหมาะสมกับการทำการเกษตรกรรมเป็นที่สุด แต่การทำการเกษตรในยุคที่เศรษฐกิจขึ้นขึ้นลงลงแบบนี้ เกษตรกรจะต้องรู้จักหาตลาดรองรับด้วย ถึงจะเรียกว่ารู้จักเอาตัวรอดนั่นเองค่ะ อย่างสองสามีภรรยาที่คุณผู้ชมเห็นว่ากำลังขมักเขม้นช่วยกันเก็บมะม่วงน้ำดอกไม้อยู่นี้ คือคุณพี่เฉลิมชัย และคุณพี่กัลยาชาวลิต เกษตรกรวัย สี่สิบสี่ ปี ซึ่งทั้งคู่อาศัยอยู่ที่บ้านหมู่ที่ หก ตำบลวัดจันทร์ อำเภอสทิงพระ จังหวัดสงขลาค่ะ โดยพี่ๆทั้งสองคนได้ปลูกมะม่วงน้ำดอกไม้ไว้ บนพื้นที่จำนวน สิบเอ็ด ไร่ด้วยกัน โดยปลูกมะม่วงน้ำดอกไม้สีทองจำนวน สิบ ไร่ หรือประมาณ สามร้อยสามสิบ ต้น และอีกหนึ่งไร่ได้ปลูกมะม่วงน้ำดอกไม้เบอร์สี่ อีกจำนวน ห้าสิบ ต้นค่ะ โดยปลูกมานานแล้วกว่า แปด ปี และในช่วงนี้ที่เป็นช่วงที่มะม่วงน้ำดอกไม้สีทอง และมะม่วงน้ำดอกไม้เบอร์สี่ ที่สวนของพี่เฉลิมชัยกำลังให้ผลผลิตออกมาจำนวนมาก จึงต้องเกณฑ์คนในครอบครัวมาช่วยกันตัดขายส่งให้กับลูกค้าที่มีออเดอร์สั่งเข้ามาค่อนข้างเยอะ จนเก็บขายกันแทบไม่ทันเลยทีเดียวค่ะ ซึ่งจะส่งไปขายให้กับลูกค้าประจำที่อยู่บนเกาะสมุย และพื้นที่จังหวัดสงขลารวมถึงจังหวัดใกล้เคียง แล้วก็ยังมีพ่อค้าแม่ค้ารายย่อยที่เดินทางมาซื้อมะม่วงถึงในสวน โดยจะขายในราคากิโลกรัมละ ห้าสิบ หกสิบ และ เจ็ดสิบ บาท ตามขนาดเล็กกลางใหญ่ตามลำดับค่ะ
ให้ผลผลิตดีครับ ผมกำลังตัดขายอยู่ช่วงนี้
ครับ วันกี่กิโล
<laughs> วันหนึ่งประมาณต่ำสุดก็หกร้อยกิโลถึงหนึ่งตันครับ
อืมส่งที่ไหนครับ
มีส่งข้าวเกาะสมุยแล้วก็ส่วนราชการในจังหวัดสงขลาครับผม
อืม
แล้วก็จังหวัดที่อยู่รอบๆใกล้เคียงที่ว่ารถตู้วิ่งเขาวิ่งผ่านก็ได้ส่งทางรถตู้ได้ครับ ตลาดมีเราไม่มีสินค้าที่ว่าให้ให้พอให้กับลูกค้าครับ ขายด้วยคุณภาพเน้นคุณภาพมากที่สุดครับ
ก็ขายไง
มีตั้งแต่ราคา ห้าสิบบาทหกสิบบาทแล้วก็เจ็ดสิบบาทครับที่ว่าพี่น้องทั่วไปก็ซื้อกันทานได้ครับ
สำหรับมะม่วงน้ำดอกไม้สีทองและมะม่วงน้ำดอกไม้เบอร์สี่ที่สวนของพี่เฉลิมชัยนี้จะตัดส่งขายเดือนหนึ่งประมาณ สาม ตัน หรือ สามพัน กิโลกรัม รวมมูลค่าราวๆ หนึ่งแสนแปดหมื่น บาท ถึง สองแสน บาทต่อเดือน ย้ำนะคะว่าต่อเดือนนับเป็นรายได้อย่างงามที่ครอบครัวคุณพี่เฉลิมชัยได้รับ ก็ต้องบอกว่าคุ้มค่ากับความเหน็ดเหนื่อยที่ต้องทุ่มทั้งเวลาและแรงกายมาดูแลสวนอย่างพิถีพิถัน จนทำให้ผลผลิตที่ออกมานั้นเป็นมะม่วงน้ำดอกไม้คุณภาพเกรด เอ ที่ตลาดมีความต้องการสูง และตอนนี้สวนมะม่วงน้ำดอกไม้ของพี่เฉลิมชัย กลายเป็นสวนมะม่วงต้นแบบของจังหวัดสงขลาไปแล้วค่ะ เพราะมีเกษตรกรทั้งในและนอกพื้นที่ที่สนใจปลูกมะม่วงน้ำดอกไม้ ได้เดินทางมาศึกษาเรียนรู้และทาบกิ่งตอนมะม่วงน้ำดอกไม้ เพื่อนำไปขยายพันธุ์ในพื้นที่อื่นอีกด้วยค่ะ วันนี้พิกัดทำกินต้องขอบันทึกอาชีพชาวสวนมะม่วงน้ำดอกไม้ของพี่เฉลิมชัย ไว้เป็นตัวอย่างของการประกอบอาชีพเกษตรกรรม ได้อย่างประสบผลสำเร็จ มีรายได้มั่นคง มีกิน มีใช้ เป็นเกษตรกรไทยอีกคนหนึ่ง ที่ใช้ชีวิตได้อย่างมีความสุข พิกัดทำกิน นาว ยี่สิบหก รายงานจ้า
อืม